ค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ตุลมิถุนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้นะคะจะเป็นการแรนดอมหัวข้อสำหรับคนมีคู่รีวิวคนมีคู่มีแฟนแล้วในอีกสามเดือนข้างหน้าความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะผู้ให้การสนับสนุนช่อง Edinnosstarot เก้าเก้า มาเสมอนั่นได้แก่ขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กนะคะเป็นสปอนเซอร์หลักของช่องเรา อิ่มได้ทุกที่ทุกเวลาอิ่มสบายท้องหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะรสชาติตัวอย่างนะคะที่กวางมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะจะมีรสแคนตาลูปกับรสสตรอเบอรี่อร่อยมากนะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะได้เอ่อ signature <laughs> ใช่ไหมใหม่ๆนะคะ ในความอร่อยของขนมยูโรนะคะเพื่อนๆสามารถเลือกหลากหลายรสชาติได้นะคะที่ยูโรคัสตาร์ดเค้กเขาออกรสชาติใหม่ๆมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตรสดั้งเดิมนะคะรสนมสดฮอกไกโดอันนี้จะเป็นรสชาติใหม่ๆที่ออกมานะคะเพื่อนๆลองเอ่อชิมดูนะคะช่วยกันสนับสนุนนะสปอนเซอร์หลักของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับกวางมาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วจะสองปีแล้วนะคะเพื่อนๆและเพื่อนๆทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เข้ามารับชมนะคะทำให้กวางนั้นได้สปอนเซอร์นะคะขนมยูโรคัสตาร์ดเค้กต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กวางขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะเพื่อนๆชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรีสามสิบวันถ้าเพื่อนๆรู้สึกชอบประทับใจนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะอีกวันสองวันกวางจะปิดรับส่วนตัวยาวๆเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดือนหน้ากวางจะเริ่มไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้วนะคะแต่กวางก็จะทยอยลงคลิปให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะแบบเป็นรายเดือนเนาะแล้วก็แบบเป็นธาตุนะคะ อ่าฮะ แล้วก็มีพระผงจักรพรรดิแจกฟรีแล้วก็หนังสือพระมหาจักรพรรดิแจกฟรีนะคะเดี๋ยวจะมีหนังสือเข้าใหม่มานะคะส่วนพระผงนี่กวางได้มาจากลูกศิษย์ของหลวงตามานะคะนำมาให้กวางนะช่วยกระจายรูปลักษณ์นะคะของหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะคะหลวงตามาก็จะเป็นครูบาอาจารย์นะคะที่เผยแพร่บทสวดจักรพรรดินะคะสวดแล้วดีมีติดบ้านไว้ดีนะคะ มารับกันฟรีได้นะคะมีค่าส่งให้กวางแค่สามสิบบาทเท่านั้นจะได้รับหนังสือแล้วก็พระผงหนึ่งองค์นะคะกวางอาจจะมีอย่างอื่นแถมไปด้วยนะของเอ่อสายมูกวางเยอะ <laughs> กวางชอบแจกมากกว่าที่จะให้เพื่อนๆเช่าบูชานะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะสำหรับธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมกุมภ์ตุลมิถุนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแรนดอมคนมีคู่มีแฟนแล้วว่าอีกสามเดือนข้างหน้าความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างเนี่ยค่ะเพื่อนๆกำหนดระยะเวลาเอาเองนะคะเพื่อนๆเข้ามาดูวันนี้เพื่อนๆก็นับการพยากรณ์จากวันนี้แล้วก็นับ ไปในอนาคตอีกประมาณสามเดือนข้างหน้านั่นคือวาระการพยากรณ์นะคะคือคำสิ้นสุดการพยากรณ์ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน ว่า ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดธาตุลมวันที่เกิดดูได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ ก่อนที่กวางจะไปเปิดถึงอนาคตนู้นนะคะ อนาคตอันไกลเรามาเปิดสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก่อนว่าความรักของคุณ กับคนรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรักของคุณกับคนรักตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สถานการณ์ได้ The Wheel of Fortune ได้ไพ่ The World มีไพ่หนึ่งถ้วย ก็ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ยัง วนๆเวียนๆดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว้าวว้าวว้าว ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นตรงนั้นเลย ตอนนี้ความรักระหว่างเราสองคนมันดูเฉยๆดูเอื่อยๆดูเย็นชา ดูเหมือน ไม่มีโจทย์ใหม่ๆอะไรให้ทำ ไม่มีอะไรที่ดูน่าค้นหา ถามว่าเรารักกันไหม เราก็ยังรักกันอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาทำให้ความรู้สึกมันจะดีขึ้นต่อยังไง หรือมันจะพัฒนาไปต่อแบบไหนเนี่ยค่ะ มันอยู่กับที่มันอยู่ที่เดิมมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่สตาร์ฟเอาไว้อะประมาณว่ามันดียังไงมันก็ดีแบบนั้นเลยอะค่ะ แต่ถ้าคุณเจอปัญหาอะไร กับความสัมพันธ์ กับคนรักนะปัจจุบันเนี้ยคือปัญหานั้นก็ไม่ได้ถูกเคลียร์ อืม อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ขอไพ่หนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยหน่อย เหมือนคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วนะเนี่ย อยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ถ้าเขาไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นหรือปรับจูน ให้มัน มันดีขึ้นมากกว่าเดิมอะ คุณก็อยากจะ ออกไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเราแล้วล่ะ หรือไม่ระหว่างทางเดินที่คุณ เดินเคว้งคว้างตามลำพังอะนะคะธาตุลม ถ้าคุณเจอใครสักคนที่ สามารถช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้ คุณก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสนะ อยากมองเห็นอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไปไกลได้มากกว่านี้ ไม่ใช่อยู่ที่เดิม อยู่แบบนี้ อยากเห็นความมั่นคง ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อะ อยากเห็นความมั่นคงอะไรที่มันมากกว่าการเป็นแฟนกันอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ มันเหมือนคุณก็ไม่ได้อยากจะคาดหวังอะไรกับเขาแล้วอะ เขาเคยสัญญาอะไรกับเราไว้ตั้งหลายอย่าง แต่มันก็ยังไม่มีอะไรที่คุณรู้สึกว่า มันจะตอบโจทย์สำหรับเราเลย หรือมันจะเป็นการกระทำอะไรที่ดีสำหรับเราอะค่ะ เก้าดาบเข้ามา มันมีความ toxic เข้ามาด้วยเนาะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์ เป็นเรื่องของความรู้สึก เอาเป็นว่าตอนนี้คุณรู้สึกไม่มั่นคงกับเขาเลยอะธาตุลม เพราะว่าการกระทำแปลกๆของเขาอะทำให้เรา รู้สึกไม่ไม่มั่นคงกับเขาเหมือนเดิมอะ เอ๊ะ เกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวกวางขอดู สถานการณ์ตัวเขาหน่อยนะคะ มาดูกันว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาได้เป็นไพ่ห้าไม้เท้าอะ เขาชอบชวนคุณทะเลาะหรือชอบชอบชวนคุณปั่นประสาทอะ ธาตุลม อืม ราชินีดาบ เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเลย เหมือนเขา เขาโฟกัสแค่ความรู้สึกของตัวเขาเองอะ อะไรที่เขาพอใจ เขาก็ทำในสิ่งที่ ตัวเขาพอใจ แต่เขาอาจจะแบบไม่ได้มองถึงความรู้สึกเราว่าเขาทำแบบนั้นไปแล้ว มันจะมีผลกระทบต่อจิตใจเรายังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำพูดหรือการกระทำนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่พูดจาตรงๆ หรือพูดจาแรงๆ หรือทำอะไรแบบ เหมือนคนที่รักษาน้ำใจใครไม่เป็นอะ เขาไม่ใช่คนหวานอะธาตุลม เขาออกแนวแบบหามๆ แนวบูบูหรือเปล่า เขาได้เป็นไพ่เจ็ดดาบ บางทีคุณมีคำถามว่าเขาใช่ คนที่เราจะฝากชีวิตฝากความรู้สึกให้เขาดูแลจริงๆไหมอะ แต่ทำไมกวางดูจากสถานการณ์ของเขาแล้วอะการกระทำของเขามันมีแต่ความ toxic เข้ามา หรือชอบทำอะไรแปลกๆทำให้คุณรู้สึกกลัวทำให้คุณรู้สึก ว่าการกระทำของเขาอะมันมันไม่ปลอดภัยต่อความรู้สึกของเรา หรือบางทีเขาก็ไม่รู้จักกาลเทศะเพื่อนๆ เออเขาบางทีเขาแกล้งเราอย่างเงี้ย เขาอาจจะรู้สึก เอ่อรู้สึกสนุกสนาน รู้สึกหัวเราะอะไรเงี้ยที่เขาหยอกเราแกล้งเราอะแต่สำหรับเรามันอาจจะรู้สึกเป็นปมหรือรู้สึกแย่ก็ได้อะค่ะ มันมีไพ่เจ็ดดาบมาด้วยเห็นไหม เหมือนเขาชอบแกล้งเราหรือ ชอบใช้คำพูดอะไรอะที่ ที่มันเหมือนเหมือนแบบเป็นการ มูลี่ไหมเป็นการ มูลี่หรือบูลลี่อะไรเนี่ยแหละ คุณคุณรู้สึกแบบนั้นน่ะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้รู้ตัวว่าเขาเขากำลัง toxic ใส่คุณอยู่ด้วยคำพูดนะนะมันเหมือนเขาไม่ไม่ไม่รู้ตัวนะเออมันเหมือนเขาพูดไปตามอารมณ์ของเขาอะแต่บางทีอะเขาดันไปพูดเกี่ยวกับเรื่องปมอะไรของคุณแล้วก็อาจจะเอาตรงนั้นน่ะมา เหมือนเป็นการล้อเล่นความรู้สึกกันอะ อาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้นแต่ว่ามันไปกระทบกับความรู้สึกของคุณพอดีเลยอะแล้วคุณก็ก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยโคตร toxic เลยทำไมเรายิ่งสนิทกับคนรักแล้วทำไมคนรักถึงแบบจะพูดอะไรก็ได้จะทำอะไรก็ได้แบบนี้เหรอเขาไม่คิดบ้างเหรอว่าเราจะรู้สึกยังไงหรือเรารู้สึก down ยังไงหรือจะรู้สึกแย่ยังไงนิสัยเสียของคนรักของธาตุลมก็คือเรื่องของคำพูดนี่แหละอืม แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยเข้ามา อืม เขาก็น่าจะเห็นภาพรวมการแสดงออกของคุณเนาะว่าคุณไม่โอเค แต่เขาก็ยังจะทำในสิ่งที่เขาพอใจ มันเหมือนเขามองข้ามความรู้สึกของเราไป แต่พอเรานิ่งไปเงียบไปนะธาตุลม เราไม่คุยกับเขาอะ เขาก็จะเหมือนกับพยายามตามเราอะ เออ คะยั้นคะยอ แต่วิธีการที่เขาตามเรา เขาก็สร้างความ toxic ให้เราเหมือนเดิมอะ เหมือนจะมาง้อ แต่ก็ แต่ก็มีคำพูดอะไรที่มันแบบ อาจจะจี้ใจดำเรานิดนึงอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาง้อยังไง ง้อแล้วทำไมจะต้องแบบมีคำพูดที่มันฟังแล้วดู toxic หรือดูเป็นพลังงานลบกับเรามากเหลือเกินประมาณเนี้ย เขาเหมือนคนที่พูดขวานผ่าซากอะ เออ ธาตุลม เขาเป็นคนขวานผ่าซากหรือเปล่า อืม นะ กวางขอไพ่เจ็ดดาบใบนี้ของเขานิดนึงนะ ดูซิเจ็ดดาบ ทำไมเขาชอบแบบ ชอบแกล้งคุณอะ เนี่ย มาจากคำพูดเลย ชอบพูดล้อเล่น ชอบพูดหยอก ไอ้การที่เขาพูดหยอกพูดล้อเล่นกับเราอะ บางทีเราไม่ขำด้วยไง บางทีเรา เรามองว่า เขาไม่รู้จักกาลเทศะ อะไรที่ควรพูด ก็ไม่พูด อะไรที่ไม่ควรพูดก็เอามาพูดอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนั้น หกเหรียญ เขาว่าอยากให้คุณจอยจอย เหมือนพูดกับเราอยากให้คุณจอย แต่คุณไม่จอยอะค่ะ แล้วก็บางทีเวลาที่อยากให้เราทำอะไรได้ดั่งใจเขา เขาจะกดดันเราสารพัดเลยหรือเปล่า เออ ในเรื่องของการใช้อารมณ์ ใช้คำพูด การกระทำ ไม่รู้อะ กวางมองว่าคุณไม่ได้หมดรักเขานะ แต่นิสัยบางอย่างของเขาอะ คุณรู้สึกมันไม่ไหวจริงๆอะธาตุลม เออ มัน มัน มันยากที่คุณจะยอมรับได้ในบาง บางมุมของเขาอะ ในบางมุม ในความเป็นตัวตนของเขา ในความร้ายกาจของเขา ในบางเรื่องบางราวเขาก็ไม่ควรที่จะร้ายกาจกับเราก็ได้ กวางขอดูสถานการณ์อีกสามเดือนข้างหน้าเลยค่ะ ขอสถานการณ์ธาตุลมเลยตัวธาตุลมจะเป็นยังไงความรักเนี่ย อีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นไพ่ Empress มาเลยนะจ๊ะ จะหลุดพ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย หลุดพ้นจากความ toxic หรือเปล่า เฮ้ย อีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะให้คุณค่ากับตัวเองมากขึ้นน่ะ คุณจะเริ่มหนีความ toxic จากเขา อืม เหมือน เหมือนคุณจะไม่อนุญาตให้เขามาใช้คำพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นพลังงานบวก เออ ทำให้เรารู้สึกเป็นลบอะ คุณจะไม่สนใจคำพูดการกระทำของเขาอีกแล้ว คุณจะเงียบแล้วหลังจากนี้ เหมือนคนที่ชินชา เผลอๆนะธาตุลมคุณอาจจะมีบทเรียนสอนเขาไปด้วย คุณอาจจะตอบโต้เขาไปในแบบที่คุณไม่เคย ไม่เคยที่จะ เอ่อ งัดความเด็ดขาด หรือใช้ไม้เด็ด มาทำร้ายความรู้สึกของใครอย่างเงี้ย คุณน่ะไม่ได้อยากทำร้ายความรู้สึกของคนที่เรารัก แต่ถ้าเขาอะเลือกที่จะทำร้ายความรู้สึกของเราก่อน และถ้าเราเราทำกลับบ้างอะอย่าสะอื้นทีหลังก็แล้วกัน กวางมองว่าคุณน่าจะมีบทเรียนสั่งสอนเขาไปบ้างอะนะ มันเหมือนกับธาตุลมยอมยอมยอมมาตลอด แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฟิลมันขาด มันยอมต่อไปไม่ไหวแล้วเงี้ย มันถึงเวลาที่เราจะต้องตอบโต้บ้างแล้วเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจมีความรู้สึกเจ็บเป็นร้องไห้เป็น รู้สึกดีเป็นรู้สึกแย่เป็น เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะที่จะไร้สมรรถภาพเข้าใจไหม อะไรที่เราควรตอบโต้เราก็ต้องตอบโต้กลับไปบ้างเหมือนกันนะธาตุลม Devil โอ้โห อย่าให้ธาตุลมตอบโต้นะจ๊ะ ถ้าธาตุลมตอบโต้เหลืออดหมดความอดทนเท่าไหร่ ธาตุลมนี่ปล่อยพิษร้ายออกมาไม่แพ้เหมือนกัน จริงๆอะธาตุลมคุณมีความ toxic อยู่ในตัวเอง แต่คุณแค่ไม่อยากเอาออกมาใช้ คุณร้ายเป็นนะคะ ชีวิตคุณไม่ใช่ว่าจะเป็นนางฟ้าหรือเป็นเทพธิดาเทพเทพธิบุตรได้เทพบุตร ได้อยู่ตลอดเวลาคุณร้ายเป็นนะคะ แต่เพียงแค่ว่าคุณยังไม่ไม่อยากจะงัด ในด้านร้ายๆให้เขาได้เห็น ว่า เขาร้ายใส่เราแบบนี้เราร้าย ใส่เขาได้มากกว่านี้อีก เพียงแค่แค่ว่านะวันนี้คุณไม่อยากจะทำแต่ถ้าอีกสามเดือนข้างหน้าเขายังไม่ปรับปรุงตัวเองอะรับรองเลยธาตุลมมันจะมีจุดแบบระเบิดตุ้มออกมาเป็นโกโก้คันน่ะ ถ้าเขาเป็นไฟมาหรือ toxic อะไรมานะคะ มาปะทะเอ่อระเบิดนิวเคลียร์กับคุณน่ะคือมันอลังอลังการงานสร้างมากอะ เออดูอลังการมากอะ กับ คำพูดอะที่คุณอาจจะพูดกับเขาให้เขารู้สึก stun ไปเลย ต่อหน้าคุณตรงนั้นก็ได้ค่ะ อืม อารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย หัวเราะทีหลังอะมันดังกว่านะ ขอดูตัวเขาซิอีกสามเดือนข้างหน้าตัวเขาจะเป็นยังไง แปดเหรียญนะคะ ตัวเขาจะเป็นยังไง เขาก็ยัง เขาก็ยังใช้ นิสัยเดิมๆ แต่แต่รู้สึกว่าเริ่มจะดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณระเบิดอารมณ์ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าความมองว่าสามเดือนข้างหน้ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงก็แล้วกัน การเปลี่ยนแปลงนั้นคุณจะเห็นอะไรดีๆมากขึ้นจากการ action ของเขาหรือเปล่า เอาเป็นว่าคุณจะ เอ่อ สอนบทเรียนอะไรกับเขาอย่างหนึ่งอะ ทำให้เขาเปลี่ยนไปโดยทันทีเลยอะมันมีไพ่เนี่ยแปดเหรียญกับสิบถ้วย แบบเห็นธาตุลมยอมก็เอาใหญ่เลยประมาณเนี้ย แต่ถ้าคุณลองไม่ยอมดูบ้างล่ะธาตุลมมันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดความอลังการไหม หกไม้เท้า เดี๋ยวพอคุณสู้กลับบ้างอะเขาจะเงียบเลย เพราะเขาอาจจะไม่ได้เคยเห็นมุมมองความร้ายของธาตุลม เพราะเหมือนที่ผ่านมาเขาเห็นว่าคุณดูซื่อๆมาตลอดหรือเปล่าธาตุลมดูเหมือนแบบไม่ไม่ต่อสู้ไม่อะไร เขาเขาอาจจะดูเหมือนว่าคุณควบคุมได้ เพราะว่าธาตุลมคุณก็เหมือนกับยอมเขามาเสมออะที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าเขาสามารถควบคุม control คุณได้ประมาณนั้นน่ะ แต่พอคุณเริ่มจะเป็นตัวของตัวเองอะธาตุลม เออ นั่นแหละ เขาจะเริ่มรู้สึกกลัว เขาจะมองคุณอีกมุมหนึ่งเลยว่า เฮ้ย คุณไม่ได้ซื่อสักหน่อย พอเหมือนเราดีด้วยก็หาว่าเราซื่อควบคุมได้เงี้ยเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาจะคิดประมาณนั้นมาเสมอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะธาตุลมแค่คุณคุณแค่ไม่อยากไม่อยากเอาอะไรที่มันเป็นความ toxic หรือการกระทำอะไรที่ที่มันจะส่งผลกระทบต่อคนรักอะคุณแค่ไม่เอามาใช้ คุณแค่ไม่เอาด้านร้ายมาใช้กับคนที่เรารัก แต่ทำไมคนที่เรารักอะถึงเอ่อเอามุมร้ายๆมาใช้กับเราอย่างเงี้ย อย่าให้ธาตุลมทำบ้าง เพราะว่าถ้าธาตุลมได้ร้ายจริงๆอะคุณร้ายกว่าเขาหลายเท่ามากบอกไว้ก่อน มาดูซิว่าเขาจะ action อะไรไหม เขาจะ action อะไรไหม เขาจะมองว่าคุณเปลี่ยนไปในทันที ก็การที่คุณเปลี่ยนไปมันก็มาจากการกระทำของเขาหรือเปล่าวะ มันมาจากการ action ของเขาไหมอะเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป เออเขาจะรู้สึกว่าคุณใช้อารมณ์กับเขามากขึ้น แต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ดูตัวเขาหรอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ใช้อารมณ์กับคุณก่อนเหมือนกัน ทั้งๆที่คุณก็พยายามเงียบมาเสมอ พอคุณตอบโต้กลับเขากลับมองว่าเราร้าย <laughs> แล้วก็มีไพ่ Lover เข้ามานะคะ พอเราเป็นฝ่ายไม่ยอมนะ เขาอะจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเรา ถ้าเราลองไม่ยอมดูบ้างอะก็ต้องดูเหตุปัจจัยไปนะ ดูสถานการณ์ไปแบบอะไรที่มันเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรที่ยอมได้ก็คือยอม แต่ถ้าเราจะยอมเขาตลอดเวลา เออ เขาจะมองเราเลยว่า เฮ้ย เราควบคุมได้ เรานู่นนี่นั่นได้ เราสั่งได้นะ เราอยู่ภายใต้ เอ่อ คำสั่ง คำสั่งของเขานะ เขาก็จะได้ใจอะ ธาตุลมเขาก็จะเอาใหญ่เลยทีเนี้ย เหมือนกับพอมันเป็นความสัมพันธ์ความรักที่สนิทกันแล้วใช่ไหม ความเกรงใจมันจะน้อยลง หรือแบบการให้เกียรติมันจะน้อยลง อารมณ์ประมาณนั้นนะ ฉะนั้นเวลาที่เรามีแฟนนะคะ มีคนรักอะ เราจะต้องรักษา ช่องว่าง เอ่อ ช่องว่างตรงนี้ไม่ใช่ว่าความห่างหรืออะไรนะ หมายถึงความเกรงใจความให้เกียรติควรจะรักษาสิ่งสองสิ่งนี้ไว้ อืม เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ มัน มันเริ่มสนิทกันมากกันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ไอความให้เกียรติความเกรงใจมันหายไปอ่ะ มันยิ่งจะเหมือนกับเป็นการล้ำเส้นใน ในส่วนที่คู่รักมันก็ควรจะมีความเกรงใจความให้เกียรติกันบ้างใช่ไหม มันเป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าถ้าขาดสองสิ่งนี้ไปความ toxic มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ทันที โอเค เขาจะ action ยังไงกับคุณ กวางมองว่าเขาจะเริ่มดีขึ้นน่ะ เขาเริ่มที่จะรู้ตัวมากขึ้น มันเหมือนกับถ้าคุณได้เปลี่ยนไปปุ๊บอะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า เขาต้องทบทวนตัวเองแล้วว่า ว่าทำไมคุณถึงไม่เหมือนเดิม ต้องทบทวนการกระทำแล้วก็คำพูดของตัวเองอะ แล้วเขาก็จะเห็นการกระทำของเขาเลยนะว่าเขาทำอะไรคุณไว้บ้าง เคยพูดอะไรที่มันไม่น่ารักใส่หรือ เอ่อ อาจจะเป็นการ การพูดเล่นอะไรเงี้ย แต่มันไป เอ่อ แทงใจดำหรือไป พูดแล้วมันกระตุ้นปมเก่าๆของคนธาตุลมเองอะค่ะ แล้วเขาจะรู้ตัวว่าสิ่งนั้นน่ะ เออ เขาไม่ควรไปพูดแทงใจดำอะไรคุณเลยเนาะ มันเป็นการล้อเล่นความรู้สึก พอเขาทบทวนตัวเองได้หรือตระหนักรู้กับตัวเองได้อะ กวางมองว่าเขา เขาเริ่มที่จะเข้าใจคุณมากขึ้นนะธาตุลม อืม คือเราไม่ได้มีแฟนหวานอะ เรามีแฟนแบบพูดขวานผ่าซากอะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ แล้วการ action ของเขามันก็เลยเป็นแบบนั้นไงคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบดู ห่ำๆ ดู เอ่อ ดุดัน ไม่มีความเกรงใจ ไม่มีความให้เกียรติอะไรเลยที่เราจะมองเห็น อือหือ ขอบทสรุป Justice สองไม้เท้า <laughs> มีไพ่สองถ้วยเข้ามา แต่คุณก็รักกันนะ แต่ แต่นิสัยบางอย่างก็แค่อาจจะต้องลดลดกันบ้างนะคะ นิสัยไม่ว่าจะเป็นการพูดหยอกพูดล้อบางทีก็ต้องมองด้วยนะว่าเออมัน มันไปกระทบปมอะไรเขาไหมอย่างเงี้ย ก็ เอ่อ กระทบปมอะไรซึ่งกันและกันหรือเปล่าที่อาจจะทำให้มันรู้สึกแย่ไหม มันก็ไม่ควรไงคะ แต่กวางรู้สึกว่าจะดีขึ้นนะ เขาจะเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ หลังจากเนี้ย หลังจากที่คุณตอบโต้บ้างนะคะ แสดงความไม่พอใจบ้าง หรือคุณอาจจะแสดงออกบอกให้เขารู้ตรงๆเลยว่าอะไรที่คุณไม่โอเค ไม่โอเค เขาอะจะได้กลับไปทบทวนตัวเองนะคะ เออ ไอสิ่งที่เขาพูด ไอสิ่งที่เขาหยอกล้อ ความกวนประสาทยัวยีอะไรอะ คือเขาอาจจะมองว่า เจตนาของเขาอาจจะมองว่าเออมันสามารถที่จะทำให้คุณจอยๆได้ เขาก็รู้สึก เข้าใจความหมายแบบนั้นว่าคุณจะจอยกับเขาได้แต่บางเรื่องอะคือธาตุลมคุณก็ไม่ได้จอยกับเขาไปซะทุกเรื่อง คือบางเรื่องคุณก็จริงจังไงคะว่าเขาไม่ควรพูดหรือแบบควรรู้จักกาลเทศะอะไรบ้างอย่างเงี้ย เท่านั้นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ เห็นว่าชาวมังกรนะคะ มีชาวสิงห์ มีชาวมิถุน โอเค เราก็จะมี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีชาวตุลด้วยนะ แล้วก็มีกุมตุลมิถุนนะคะ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอดเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย